เมนูบ้านนามื้อนี้เสนอแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ไร่เด้ เบื่อกิมซุงแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไปหากินหน่อไม้ป่าบัดทีนี้ เก็บมาสดๆ เลยค่ะ อันนี้เอาแค่สองสามกอนะคะ บ่อยากย่างไกลเนาะ ย้านได้หลาย <laughs> แต่เท่านี้ก็หลายแล้วค่ะ ออกหลายๆ อยู่หัวไฮ่นี่แหละค่ะ ริมลำธารน้ำตกบ้าน อยู่นาเฮานี่ล่ะนะคะ ผู้ใดอยากได้ก็มาหาย่างเลย เล่นน้ำตกพร้อม เก็บหน่อไม้พร้อมนะคะ ผักบ่หลายเด้ มื้อนี้มีแต่บักแข้งนะคะ บักแข้งมีลูกโดด แล้วก็มีอันผักขาขิงๆ สะดอกนะคะ ได้หน่อไม้มาแล้ว ล้างทำความสะอาดปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ บัดนี้เฮาก็ทำการทุบๆๆ นะ นี่ห่าคนมันก็เอาใส่ครกตำเลยนะคะ ทุบแบบนี้ละ ฟงกระจัดกระจาย โอ้ย ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา เอา ลองมึงดูเป็นจั่งใดนะคะ ทุบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำจักขันสองขัน เอาไปต้มไว้จัก 30-40 นาทีให้ร่อนจืดก่อนนะคะ หน่อไม้ไร่นี่ก็ขมจักหน่อยนะคะ คันต้มคราวเดียวก็จืดนะคะ ในช่วงนี้ก็ตำอันนี้ก่อนค่ะ นี่ตำเครื่องค่ะ เครื่องบ่มีหยังหลายเด้อค่ะ มีแต่พริกกับอันหอมแดงค่ะ เครื่องแกงหน่อไม้นะคะ บ่ใส่ฮอดอันข้าวเบือ เป็นหยังว่าติ เพราะว่าบ่ได้หม่าไว้นะคะ ทุกคน นี่ บางคนมักน้ำขุ่นๆ เหนียวๆ ก็หม่าข้าวเบือใส่นำนะคะ แต่เฮามักน้ำแบบว่าบ่ต้องเหนียวนะคะ ความหมายบ่มีนะ <laughs> บ่ได้หม่า เอาค่ะ ใส่น้ำยานางลงไป โอ้ย ขุ่นอุจุนะ คันแกงอยู่บ้านก็ซื้อเห็ดซื้อนั่นอันนี้ใส่ บักอือบักหยังเนาะ อันนี้บ่ได้เตรียมหยังมาเลยค่ะ บ่ได้ตั้งท่าว่าสิแกงหน่อไม้นะคะ หาวัตถุดิบนำหมู่นี่ล่ะ ได้บักแข้งมาแหน่กำหนึ่งนะคะ นี่ ต้มไว้ค่ะ บัดทีนี้ให้เดือดรั่วๆ จักหน่อย แล้วเฮาก็จั่งมาปรุงทีหลังนะคะ จั่งใส่น้ำปลาร้ามันจั่งบ่คาวนี่ โอ้ ฟดรั่วๆ ย่างไปเก็บบักหุ่งกลับมา จากน้ำเต็มหม้อเหลืออยู่เคิ่งหม้อค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ลูกโดดต่างๆ นะคะ หลังจากปรุงรสผงชูรสแหน่ ปลาแดกแหน่นะคะ นี่ปลาแดกเฮานัวอยู่แล้วนะคะ อุ้ย เรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่ พร้อมกินแล้วเด้บัดทีนี้ ป๊าดโธ่ หอมห่วยๆ ค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งบัดนี้ ปื๊ด เห็นตอนปลาแดกกับผงชูรสแล้วบ่ต้องสืบค่ะ ว่าสินัวส่ำใดนะคะ <laughs> เอาแบบบ้านๆ ลาวๆ เฮานี่ เบิ่งดูนี่ ใส่บักกอกพร้อมค่ะ บักกอกง่าหักลงมานะ ตอนฝนตกพายุเข้าว่าหั่น โอ้ย หล่นเต็มพื้นเลยค่ะ นี่เผ็ดๆ เลย พริกสดๆ ของเฮานะคะ ยั่วเข้าไปค่ะ บักนาวบักหยังหอมห่วยๆ อยู่พุ้นนะ คักๆๆ ค่ะ โอ้ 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 พวน อื้อหือ นัวถึงตับถึงไต <laughs> เอา หิวไปทุกคน หิวไป เห็นแบบนี้นะ
โอ้โห
รสชาติบ้านนาที่จริงใจค่ะ พุ้นแกงหน่อไม้ก็แล้วแล้ว
ไปเลย
โอ้ย กลืนน้ำลายเลย บรรยายไป <laughs> พุ้นนะคะ เอาเนื้อแดดเดียวมาแต่บ้านห่อมาอยู่ค่ะ นี่ มากินอยู่ทุ่งนานะคะ กับคุณตาเป็นจั่งใด เอ้ย ล้างมือมาเลยค่ะทุกคนค่ะ ผักมื้อนี้ก็จะมีผักคันจองกับผักแว่นค่ะ แล้วก็เม็ดกระถินนะคะ เดี๋ยวไปเอามาจากคาวก่อนพุ้นนะ คุณตาซดซิมเบิ่งแล้ว โอ้ย เป็นจั่งใด ผ่านขนาดแล้ววะ <laughs> แซ่บๆ นำกันค่ะ
อยู่เตาถ่านพ่อนก็มี ผักเศษน้อย